เดี๋ยวว่าอันนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ป้าเฟื่องบุญชู Channel ค่ะเนี่ยนะคะป้าแตนก็บอกแล้วนะคะว่า
เขาจะเอาฟางมาดึงตรงเล็กนี่ล่ะ นี่เนี่ย ต้นไหนต้นเขาไปเหยียบ
จะปลูกอะไรบ้างนะคะเอฟ
คือเขาจับมือหนีไปมันกระถึง
ซีนะคะ แถวที่หนึ่งด้านโน้นนะคะ ที่ขึงเชือกฟางแล้วก็จะเป็นทานตะวันนะคะ
แม่ เดี๋ยวเขาจะเอาฟางมาขึงอยู่ ใครจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อฟาง มันเกินหน่อย
หนาว
<laughs> หนู
ทำไมไม่ซื้อมา
อ้าว ใครจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ต้องซื้ออีก
ป้าน
มีใครยังไม่เข้ามาหรือเปล่าล่ะ
เข้ามาหมดแล้ว
เอาถุงหนึ่งเลยเดี๋ยวเอาเงินให้นู่นๆเอาให้ไปนะ เงินออกแล้วตัว
เนี่ยนะคะก็จะปลูก ต้นทานตะวันนะคะ
เดี๋ยวเอาเงินให้
ตรงจุดที่ขึงเชือกนะคะ
เดี๋ยวเอาเงินให้
แล้วก็จะเป็นเสี้ยน
จักบาท
หมดถุงหนึ่งมันเท่าไหร่น่ะ
ฝรั่งนะคะเสี้ยนฝรั่งเสร็จก็จะเป็น
ถุงหนึงมันเท่าไหร่
ก็ขาหมดหกหมดไม่หลอด
คอสมอสคอสมอสเสร็จก็จะเป็นดาวเรืองนะคะ เอฟ ซี
ลอยยังไงไม่ได้
อะ หนูๆเอาเอิ้นเดี๋ยวขอเอาเงินให้
สิมาใส่เป็นล็อกเป็นล็อกก่อนนะมึงเป็นล็อกไปเลยจะได้รู้ว่าล็อกไหนประมาณไหน
เอาเป็น ตอนอยู่งานองค์ปู่นั่นหลายหลายได้เสือกฟางหั่นน่ะเขาจะเอาไปไว้ใส่เบิด
เออมันก็เฮียพอกับอันกองพลาสติกกันละ อันกองนี่
หลายอีหลีเนาะเป็นถุงบักใหญ่
ไม่เอ็นก็ซื้อมาถุงหนึ่งเลย
เอาแล้วบ่เอาเงินบ่
อ้าว
เราเอาก้อนบ่ เออเดี๋ยวจังมาเอาก็ค่อย
เราถ่ายดาวเรื่องปิด
ที่เขาซื้อมาน่ะนะเป็นในมันน่ะในถุงน่ะ
เนี่ยนะคะก็จะปลูกแบบ สี่ชนิดเลยนะคะ เอฟ ซี ทานตะวันนะคะ แล้วก็เสี้ยนฝรั่งนะคะคอสมอสแล้วก็ดาวเรืองนะคะ ก็แบ่งเป็นล็อกๆนะคะโอ้โหเวลาดอกออกดอกแล้วนะคะ เอฟ ซี จะสวยมากเลยนะคะ นะคะก็ ทำสวนดอกไม้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เฮ้ย ก็ระยะเวลาการปลูกนะคะ เอฟ ซี ก็ถือว่า ไม่นานนะคะ แต่ต้นทานตะวันก็จะประมาณ ทานตะวันนี่ประมาณสองเดือนใช่ไหมคะพ่อเปานี่นะคะ ก็ถ้าถามพ่อเปาพ่อเปาจะรู้นะคะพ่อพ่อเปาเคยปลูกมาแล้วนะคะ ทานตะวัน คะ มันอยู่กลางแดดใช่ไหมคะ อืมน้ำกับแสงแดดนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แล้วในส่วนนี้ก็จะมีกังหันลมด้วยนะคะ สีแดงเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้นี่นะคะ กังหันลมนะคะ สีแดงนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะก็ จะเป็นการประดับอย่างดีนะคะ เอฟ ซี โอ้นั่นป้าแตนเอากังหันมาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี มีทั้งกังหันลมสีแดงนะคะ แล้วก็หลากสีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ หลายสีนะคะ แล้วก็สีขาวดำนะคะ เอฟ ซี ก็ป้าแตนก็ได้ซื้อมานะคะ โอ้เยอะเลยนะคะ เยอะนะคะ โอ้ต่อไปก็จะสวยเลยนะคะ เอฟ ซี
ไปมากดอกมันจะบังองค์ปู่
ครับเอาเอาเมตรห้าสิบประมาณนี้แหละ ข้างหลังก็เอาสองเมตร
อันนี้เป็นจั่วเป็นยังงามเนาะ ขึ้นแล้วก็ตรงกลางสูงลงเลย ปึ๊บลงเลย
อืม
เป็นแบบเป็นแบบจั่วเป็นแบบจั่ว
เอ็นเหมือน
ในระดับ
ตัวหลังคา
มันก็สิงาม
ตรงกลางสูงกว่าเพื่อนก็ข้างหลังสอง
เราออกแบบไปแล้ว
ข้างหลังสองเมตร ข้างสองเมตรก็เอา
แต่ว่าก็ตามแบบเพิ่นนั่นละ
สามเมตรก็ได้
ดูว่าดอกไม้จะทันหรือเปล่า
ไปหาเหล็กก่อน
มันสิใหญ่ทันบ่ล่ะ
โอ้ผู้หญิงหลายผู้หญิงดีกว่า
มัน มันสิบ่สงกรานต์พุ่นบ่
ผู้หญิงขอไปรื้อเหล็กให้หน่อยครับ
เพราะสงกรานต์ก็จัดกิจกรรมนะครับ เอฟ ซี มารดน้ำดอกไม้ช่วยกันเลย
รื้อเหล็กให้หน่อยครับสี่เส้น
หนาฮอน
เล่นน้ำ
อาจจะเป็นแบบหยดน้ำหยดก็ได้ถ้ามันโตมันต้องทำเป็นน้ำหยด สายยางไอ้พลาสติกน่ะ
เออสายจังก็คือ สายดำๆมานะ เจาะหัวมันแล้วกัน
ลุงไปนั่นไปก่อแบบช่วยลุงดิ ว่าทำไมไปก่อแบบช่วยลุงทำไม เจ็บจมเลยเฮ้ย
ผู้ใด โอ้จะกี่ใส่ไปทางใดเว้ย
ภาษาไปทำไมพูด แบกเล็กแล้วคนแบกเล็กไปแม่ ไม่ใครสนใจแล้ว
เป็นยานเพิ่นถือเป็นยานเพิ่นถือให้ได้ฮะเนาะ
อ่ะเนี่ยนะคะโอ้โหลุงนะคะแบกเหล็กเองเลยนะคะ นี่นะ
เดี๋ยวสิไปย่างน้ำกลนเรา
ค่อยผู้ชายคนเดียวก็พอที่เหลือไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวสิไปย่างน้ำกลนเรา
เนี่ยนะคะก็คุณลุงก็ แบกเหล็กนะคะวันนี้ก็ทำงานต่อนะคะ
โอ้ทั้งเก็บทั้งเกิด เมื่อคืนนะคะคนรอนะวันนี้ทำ
นี่นะคะก็คุณลุงแบกเหล็กไปแล้วนะคะเราก็รอปลูกต้นไม้กันนะคะเนี่ยนะคะตอนนี้แอดชัยก็จะมายกเหล็กนะคะ
แล้วก็ข้างหลังป้าเอาสองเมตรเหรอ ข้างหลังสองเมตร ข้างหลังสองเมตรข้างหน้าเมตรห้าสิบหลังสอง
นี่นะคะก็
ตรงกลางสาม โอ้ อลังการเลยแม่งเอ้ยเหล็ก เหล็กยาวก็อยู่ข้างล่างข้างล่าง
ใช่
อ่ะพี่เจมรบกวนตั้งไอ้นี่ผมหน่อย
เหล็กเส้นตรง เหล็กเส้นตรง
อ่ะตั้งไว้ไหนก็ได้
อ่ะ
โอ้ยปูนอีกสิบเอ็ดคิว
แอดชัยนี่เอาเอาเหล็กไปทำอะไรคะแอดชัย
บัวครับลือหาก่อนมันไม่ได้เอาแก๊สมันเล่มอะนะ
แอดชัยแอดชัยเอาเหล็กไปทำอะไรคะ
ทำกังหันเนี่ย
อ๋อกังหันลมอืม
มันมันเชื่อมติดอยู่เหรอ
นี่นะคะแอดชัยก็ปีนนะคะไปเอากังเหล็กเพื่อที่จะไปทำกังหันลมนะคะ
ผมว่าเอาแก๊สมันเล่มเอานะ
เอฟ ซี ประดับกับสวนดอกไม้สวยๆนะคะ
โอ้ยเหล็กมัน ต้องรื้อหาเหล็กที่ลุงพันธุ์ใช้แล้วเนี่ย
นี่ไอ้ไฟนี่
ไหนครับ
มาดึงเอานี่สอดอยู่นี่
อ๋อดึงออกได้อยู่บ่
มันน่าจะได้อยู่นะ
ส่วนมาก
ง่ายเด้อ
ส่วนมากอันอันเหล็กเส้นตรงอ่ะจะวางข้างล่างอ่ะ
นี่นี่ตรงนี่สอง
ที่แบบไม่มีอะไรเชื่อมติด
ดึงดู
ลองดึงดิ
โอ้เด็กมันทับกันหนักขนาดนี้
น่านผมบอกแล้วมันบ่หมูเด้อเหล็กมันทับกันนะดึง
โอ้ระวังนะระวัง
เออ
ยากเด้อ
ต้องเอาข้างบน
ผมยังหาว่าเจออยู่นี่
แต่ว่า
นี่นะคะ
ถ้าดึงถ้าดึงได้เนี่ยสองอันนี้โอเคเลยยาวมาก
เอออุ้ยเหล็กหนีบมือ เหล็กหนีบมือ ใช่เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาแก๊สมาเล็มเป็นชิ้นเป็นชิ้นไง เอาแก๊สมาเล็มมันจะง่ายเลยเนี่ย
อืม
โอ้จ้า
นี่นะคะ ก็เป็นการที่ เพื่อที่จะเอาเหล็กนะคะไปทำกังหันลมนะคะกังหันลมก็ตั้งขึ้นนะคะหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเห็นไหมคะ ก็ถือว่า โอ้ย่าหนิงก็มาแล้วนะคะ ย่าหนิงไปซื้อเชือกฟางนะคะ เอฟ ซี ย่าหนิงไปซื้อเชือกฟาง นี่ โอ้ย่าหนิงได้ลาแล้ว โอ้ยทำไมมันเย็นอย่างนี้นะคะอากาศเย็นมากค่ะ เอฟ ซี ยิ่งสายก็ยังเย็นนะคะ นี่ นี่ นี่การซื้อเชือกฟางมาก็เพื่อที่จะมาขึงนะคะขึงตามแนวนะคะ เพื่อที่จะปลูกนะคะ เพราะถ้าได้เชือกขึงปุ๊บเนี่ยการปลูกก็จะไปตามระดับนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี Coco ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ